หาดใหญ่เจอกับภัยพิบัติหนักหนานะคะแม้ว่าน้ำลดแล้วยังมีสิ่งที่ยากกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูวันนี้นายกรัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่หาดใหญ่เป็นรอบที่4แล้วลงไปดูด้วยตัวเองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นท่านประเมินแล้วว่าแนวโน้มดูดีขึ้นนะคะท่านก็จะลงพื้นที่ไปดูว่าจะส่งความช่วยเหลือไปตรงไหนแล้วก็เร่งฟื้นฟูตรงไหนได้บ้างวันนี้เดินทางจากบน6นะคะแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะลงพื้นที่ไปโดยมีคนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมากนะคะหนึ่งในนั้นมีนายกแป้นหรือว่านายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ลงพื้นที่ไปรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีด้วยก็เจอกระแสดราม่าเยอะ
ครับ
ว่าในเรื่องของการดูแลน้ำท่วมท่านเอาอยู่ตามที่ท่านเคยบอกหรือไม่อย่างไร
อืม
ในขณะเดียวกันเรื่องของการที่ทหารท่านลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ลงมาบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองท่านดูตามรถที่ทหารอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ถามสถานการณ์ว่าเป็นยังไงในขณะเดียวกันในหมวดของการฟื้นฟูก็มองว่าจะต้องทำให้ประชาชนกลับเข้าสู่บ้านเรือนให้เร็วที่สุดส่วนกรณีของผู้เสียชีวิตนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องเร่งดำเนินการกับบุคคลเหล่านั้นก็คือกลับคืนญาติโดยเร็วที่สุดโดยเร่งการพิสูจน์อัตลักษณ์ให้รวดเร็วก็ต้องดูนะคะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นรับไม้ต่อในการดำเนินการเต็มที่อย่างไรบ้างฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
เป้าหมายเป็นเรื่องของการฟื้นฟูแล้ว แล้วก็การเร่งคืนอย่างผู้เคราะห์ร้ายที่เสียชีวิตเนี่ย เราก็จะเร่งดำเนินการ คืนร่างให้กับญาติไปพอคืนร่างไปปุ๊บเนี่ย พอเราออกใบมรณบัตรได้เราก็จะได้ จ่ายค่าทำศพ นะครับให้รายละ2 ล้านบาทซึ่ง ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ผมได้ เตรียม จัดสรรงบประมาณไว้แล้ว
จัดสรรงบประมาณนะคะในการที่จะทำการจ่ายค่าชดเชยกรณีผู้เสียชีวิตรายละ2 ล้านบาท
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีการส่งกลับคืนญาติโดยเร็วที่สุดส่วนการที่ประชาชนจะกลับเข้าบ้านเรือนเห็นบอกนายกรัฐมนตรีก็จะดูในเรื่องของการซ่อมแซมดูแลบ้านแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเห็นบอกว่าฝากทางผู้การสงขลาในการจัดชุดลาดตระเวนความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้โหนรถทหารไปเองเลยค่ะไป
ครับ
ค่ะ
ดูตามพื้นที่ต่างๆเห็นบอกว่าจะไปสำรวจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เมื่อวานนี้ย้อนกลับไปมันมีดราม่าหนึ่งเกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลในวงประชุมของสปกช.ค่ะซึ่งทางด้านของคุณภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยท่านก็เป็นประธานอยู่ที่หัวโต๊ะนี้ด้วยนะแต่ปรากฏว่ามันมีช็อตที่ทางด้านของนักข่าวถามว่ารัฐบาลยอมรับไหมคะว่ารัฐบาลประเมินสถานการณ์พลาดเรื่องของน้ำท่วมแล้วจังหวะนี้คุณภราดรปัดไมค์แล้วไม่ตอบคำถามลองดูช่วงนี้ค่ะ
ถึงเวลาที่รัฐบาลจะต้องยอมรับหรือยังคะว่าประเมินสถานการณ์ผิดพลาดเพราะไม่ฉะนั้นคงไม่เกิด เสียโดยเฉพาะชีวิต
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ตอบคำถามอ่ะพูดแค่ขอบคุณแล้วเดินลุกออกไปเลยทีนี้โอ้โหโลกโซเชียลแทบแตกคุณผู้ชมหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กับการกระทำครั้งนี้วันนี้ทางด้านของคุณภราดรเองก็มีการออกมาพูดกับสื่อมวลชนมีการออกมาขอโทษด้วยท่านขอโทษว่ายังไงบ้างพูดว่าอะไรคุณผู้ชมลองฟังค่ะ
ถือโอกาสตรงนี้นะครับกราบขอถือโอกาสตรงนี้นะครับกราบขออภัย ทุกคนนะครับจริงๆผม ไม่มีเจตนาที่จะเลี่ยงหรือ ไม่ตอบในคำถามใดๆ เพียงแต่ว่า เราประเมินสถานการณ์เมื่อวาน สิ่งที่อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบก็คือมาตรการต่างๆแล้วก็เนื้อหาสาระที่ฝ่ายปฏิบัติได้ปฏิบัติหน้าที่กัน ส่วนประเด็นทางการเมืองในช่วงนี้เนี่ย ทางพวกเราก็ยัง ไม่อยากที่จะให้ออกไปเป็นประเด็นสำคัญ
ภราดรก็บอกว่าจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะเลี่ยงอยากจะให้ไปโฟกัสที่เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เรื่องน้ำท่วมไม่ได้อยากจะให้ไปโฟกัสเรื่องของการเมืองค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทุกคนครับก็พยายามที่จะช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับอย่างร้อยเอกธรรมนัสก็เป็นคนที่ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆเลยแล้วก็ลงอย่างต่อเนื่องเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับนี่เลยภาพนี้ร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่หาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับเห็นว่าในหลายชุมชนระดับน้ำเนี่ยนะฮะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่อนข้างจะลดลงเยอะมากซึ่งร้อยเอกธรรมนัสนะครับก็ได้เปิดเผยว่าวันนี้ในการลงพื้นที่ได้มีการให้กำลังใจชาวบ้านและก็มีการให้ความมั่นใจกับชาวบ้านด้วยว่านายกอนุทินเนี่ยจะหามาตรการในการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างแน่นอนทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวลองดูบางช่วงบางตอนครับที่ได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านวันนี้ครับ
มีอยู่60 บาทเนี่ยมาช่วยเขาเผื่อเขาให้ตังค์มั่งเผื่อเขาช่วยออมสินเผื่อเขาให้ตังค์มั่งช่วยเขาเก็บขยะ
กลับไปบ้านกลับไปบ้านโอเค ใครรู้ไหมเนี่ย
ไอ้จะรู้แล้วค่ะเขาไม่เคยรู้จักแต่เขาบอกแล้วว่าขอบคุณมากๆเลยยก
ธรรมนัสพรหมเผ่า
ขอบคุณมากๆเลยเมื่อก่อนหนูน่ะอยู่
สวัสดีครับ
เมื่อก่อนหนูอยู่ดอนเมืองอะหนูเป็น
ไปกลับบ้านกลับบ้านนะหรือจะช่วยออมสิน
นี่คุณผู้ชมฮะคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆนะพอเจอร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบางคนถึงกับยกมือไหว้เลยบอกยังไงก็ได้ช่วยหนูยังไงก็ได้ขอให้ช่วยหนูด้วยนะฮะ
ก็เท่าที่ดูเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆเท้ายังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยคุณผู้ชมยังเลอะโคลนอยู่เลยร้อยเอกธรรมนัสท่านก็อยู่ตั้งแต่น้ำท่วมยันน้ำลดเลยนะคะแล้วก็บัญชาการเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่ด้วยมันมีกระแสดราม่าหนึ่งเกิดขึ้นคือทหารกับทางฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสเรื่องนี้คือการมีการพูดคุยแล้วมันมีดราม่าว่าเอ๊ะหรือว่าแยกกันทำงานแล้วไม่ลงรอยกันหรือเปล่าวันนี้สยบดราม่าด้วยภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ทางทหารลงพื้นที่พร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านเห็นบอกว่าท่านแม่ทัพภาคที่4เองโดยพลโทนรทิพย์โพยนอกนะคะท่านก็เปิดเผยถึงภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ต้องบอกว่า ลดลงอย่างมากแล้วสำหรับน้ำท่วมโดยเฉพาะในโซน 4 และโซน 8 ที่น้ำท่วมหนักนะคะที่รถไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้แต่ล่าสุดเห็นบอกว่ารถขนาดใหญ่ของทหารสามารถเข้าไปในพื้นที่ได้แล้วเนื่องจากน้ำที่ลดลงประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องทหารเชื่อว่าทุกอย่างคลี่คลายพร้อมจัดชุดลาดตระเวนป้องกันเหตุลักษัพด้วยค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานมีกลุ่มวัยรุ่น ไปพังประตูหมู่บ้านชุมชนที่ พี่น้องประชาชนยังไม่เข้า และมีการแจ้งมาเราได้มีการจัดชุดลาดตระเวนร่วม ระหว่างทหารตำรวจ และมีเจ้าที่ปกครองมาร่วมวันนี้ซึ่งมีพสจะมาร่วมด้วยก็จะเป็น ชุดลาดตระเวนร่วมในยามค่ำคืนเพราะฉะนั้นตรงจุดไหนที่พี่น้องประชาชน เห็น ความ ไม่เรียบร้อยหรือว่า มีพิรุธจากเจ้าหน้าที่ จาก กลุ่มผู้ไม่หวังดีขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับเราจะมีรถ วิ่งทั้งคืนเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ในชุมชนในตรอกซอกซอยต่างๆครับ
ทางแม่ทัพภาคที่ 4 นอกเหนือจากท่านเนี่ยเล่าเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันมีกระแสดราม่าหนึ่งในโลกโซเชียลว่ามีศพลอยเกลื่อนในช่วงน้ำท่วมท่านยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงโดยท่านเนี่ยได้มีการขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินต่ำเพื่อสำรวจในพื้นที่ตามที่มีการโพสต์เรื่องศพเกลื่อนแล้วมีการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ปรากฏ
ค่ะ
fake news ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ ชม
fake news
และย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ต้องบอกว่า1วันพันกว่าเรื่องของจริงเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีคำสั่งหนึ่งออกมาเหมือนเป็นการสั่งเด้งผู้กำกับสภ.หาดใหญ่
ครับ
หลายๆคนก็ตกอกตกใจเลยว่าโอ้ทำไมถึงมีการสั่งเด้งแบบนี้ทีนี้ล่าสุดทีมข่าวก็เลยไปสอบถามทางด้านของผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรบิ๊กต่ายก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันพบว่ามีความบกพร่องเรื่องของภาวะผู้นำและการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะว่าวันที่ไปลงพื้นที่พอลงพื้นที่ไปถึงกลับพบว่าผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ท่านไม่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม ตรงนี้แหละเลยมองว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบฟังเสียงผบ.ตร.ค่ะ
ผมลงไปเองครับ แล้วก็ต้องเรียนว่า ไม่ได้มีเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องของภาวะผู้นำเลย นะครับและการดูแลผู้ใต้บัญชา แต่เตรียมอาหารไปเยอะอันนี้พูดเรื่องจริงเลยว่าเตรียมอาหารไป2ลำเรือ ในระหว่างทางก็เจอพี่น้องประชาชน ซึ่งเราก็ต้องให้ครับประชาชนต้องมาก่อนใช่ไหมครับก็ให้ประชาชนไปสุดท้ายไปถึงแฟลตตำรวจไม่เหลือเลย หมด แต่เราต้องไปเห็นด้วยตานะครับไปเห็นด้วยตาแต่ตัวผู้กำกับเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม
ยืนยันชัดๆนะคะว่า
นี่ฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการที่ไม่มีภาวะผู้นำอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
อืม
ครับและคุณผู้ชมครับในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเราทราบกันดีว่าตอนนี้ถ้ากู้ภัยจะเข้าไปเนี่ยคนพื้นที่สำคัญมากมีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับหลายคนบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลบางคนร้องไห้ดีใจแทนผู้ชายคนหนึ่งเขาเนี่ยพยายามที่จะเป็นคนนำทางให้กับทีมกู้ภัยแต่ในใจของเขาเนี่ยก็ยังกังวลนะเพราะว่าในช่วงที่เขาเป็นคนนำทางเนี่ยปรากฏว่าพ่อเขาเนี่ยก็อยู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทราบชะตากรรมเลยว่าพ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไม่ได้เจอพ่อหลายวันเหมือนกันแต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่เขากำลังนำทางทีมกู้ภัยไปช่วยชาวบ้านคุณผู้ชมฮะมีเรือกู้ภัยอีกลำหนึ่งสวนมา
ไม่บอกตั้งแต่แรก ไม่บอกแต่แรกว่าไปช่วยพ่องั้นก็ไปก่อนแล้ว
ปรากฏว่าลำนั้นพ่อเขา นั่งอยู่ปลอดภัยดีสวนกันแบบนี้เลยฮะ
ไม่บอกก่อนว่าไปช่วยพ่อเราได้ไปก่อน ไม่บอก แม่ ไม่กลัว ไปแล้ว ไม่ใช่คนก่อน นี่ ไม่บอกตั้งแต่แรก ไม่บอกแต่แรกว่าไปช่วยพ่องั้นก็ไปก่อนแล้วไม่บอกก่อนว่าไปช่วยพ่อเราได้ไปก่อน
คุณผู้ชมฮะทีมกู้ภัยว่าอ้าวแล้วไม่บอกล่ะว่าพ่อเนี่ยก็ติดอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าหลายคนเห็นก็บอกประทับใจดีพี่เขาเจตนาดีและสุดท้ายพ่อเขาเอง
อืม
ไม่งั้นต้องเข้านู้นแล้วแทงขึ้นมา
ครอบครัวเขาเอง ก็ปลอดภัยแบบในคลิปครับ
อืม